สวัสดีค่ะ ลำดวนสวนผสมกลับมาอีกครั้งค่ะ วันนี้ก็จะพาเดินมาดูผักนะคะ ของสวนเรา ก็จะชื้นๆหน่อยนึงนะคะ ค่ะ ส่วนเราก็จะมีผักบุ้งนะคะ อันนี้เป็น ผักบุ้ง ต้นยังเล็กอยู่ค่ะ อีกประมาณสักสองอาทิตย์น่าจะ ตัดขายได้แล้วค่ะ
ทำไปก็แบบ
นี่ นี่ค่ะ ก็จะเป็นล็อตๆนะคะ อันนี้จะเป็นผักกาดค่ะ อันนี้แปลงผักกาด กำลังสวยเลยค่ะ สดมากค่ะ เราใช้ปุ๋ยขี้เป็ดขี้ไก่นะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นแปลงคะน้าค่ะ ช่วงหน้าหนาวเราก็จะปลูกผักได้สวยนะคะ
ก็วันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรก็พักผ่อน
ผักคะน้าสวยมากเลย อากาศกำลังดีนะคะ นี่ค่ะ อีกน่าจะประมาณ สามสี่ วันก็ตัดขายได้แล้วนะคะ คะน้ากำลังสวย
โอ้ค่ะ สี่โมงครึ่งกลับมาแล้วค่ะพอเหนื่อย
อือหือ เราก็จะมาถ่ายในช่วงเช้า อันนี้ผักกาดนะคะ ผักกาด ผักกาดสวยมากค่ะ
ย่างคือมาเรียนถามได้ด้วยเหรอวะ
อืม อ๋อ น่ากินมากผักกาด ของเราขายกำละสิบบาทนะคะ ขายถูกๆ โอ้โห สวยมาก อันนี้จะถ่ายให้ดูยาวๆไปเลยนะคะ เป็นแปลงยาวเลย ผักกาดสวยมาก วันนี้เราเริ่มปลูกผักหลายๆชนิดเริ่ม เอาออกขายบ้างแล้วค่ะ นี่จะให้ดู ส่วนรวมๆนะคะ สวยมากผักกาด อืม สวยมาก